อืมไม่ทันแล้วครับผมกลืนแล้วครับนะอันนี้ครับนะผู้ชายหอบฟางนะครับไม่ใช่บ้าหอบฟางแต่อย่างใดครับนะโอ้ยนะ โอ้ยน้ำตาจะไหลทำทุกอย่างที่ทำได้ ขายทุกอย่างที่ขายได้ยกเว้นขายกางเกงในขาดดากสีแดงตารีวายไม่ขายเด็ดขาดนะเพราะเป็นตัวโปรดครับตัวเงียวเซบันอันนี้ครับคุณทำแรกก็มาหัวหน้าสมศักดิ์ก็มาแล้วก็คือไอ้รูปหล่อครับแม่นะ
เฟียงเอามาเฟียง
นี่ก็นี่ก็เรื่องของฟางอัดนะครับสามก้อนร้อยหรือเปล่ามันว่าเอาห้าก้อนโอ้ยนะโทษทีโทษทีครับพลาดผมพลาดละนี่แหละที่เขาเรียกว่าสี่เท้ายังรู้ป่ะนักปราชญ์ยังรู้พังนักภาษาในผู้ชายหน้าตาหล่อๆเป็นตาสีแซ่บแต่ผมจะพลาดไม่ได้โอ้ยนะใครมาฝากพี่ฝากน้องลูกป้านาอาคือเก่านี่ครับนะอานี่ละโอ้ยนี่เขาเรียกว่าทำโอทีครับนะโอ้ยนะจะเหนื่อยเพียงไหนบ้าไม่ร้องดีกว่า <laughs> ผมไม่ใช่นักร้องนะผมก็ไม่ใช่นักรักครับแต่ผมเป็นนักร้องครับนักจกอย่างเดียวครับนะพูดครับหัวหน้าเป็นหัวหน้าสมศักดิ์อยู่กับบนครับนี่ละโอ้ยนะโพดพอเหนื่อยครับเหนื่อยแสนเสียแต่เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับน้ำตาจะไหลหลั่งครับนะโอ้ยนะ ขอสักหน่อยขอสักเพลงนะครับนะเพลงนี้แต่งโดยสระไม่มีวุฒินะครับเป็นญาติของสระคุณนะบุญ ช่างเทพอุดรไอ้กิสอนขอนแก่น อุบลอายแมน ขอนแก่นละผู้บ่าวสุชินพามพามนั่นละเมืองเลยอายต้นอำนาจเจริญมัมลิน ร้อยเอ็ดสีแซวก็มูชื่ออายออมสินอายเอกรินละอยู่มุกดาหารแก่ของมันสีบักยางแสบสู่โคตรโอ้ยนะใครมาฝากพี่ฝากน้องลุงป้านาอาคือเก่า
เราไม่หนี
นี่ครับใช้บริการได้ครับหัวหน้าสมศักดิ์มันก็มีเครื่องเสียงอะไรมีหมดครับนะไม่มีอย่างเดียวคือเมียแก้ว
คันนี้ไม่แม่น